X.com นะครับ ที่เป็นโลโก้ใหม่ของ Elon Musk มันมากับอะไรนะครับ และมันจะมีเหรียญไหนบ้างที่จะเติบโตต่อจากนี้นะครับ ฉะนั้นเราจับกระแสนี้ด้วยกัน และจับการลงทุนในพอร์ตของเราด้วยกัน ว่าจะจัดยังไงดี วันนี้เราไปฟังข้อมูลด้วยกันนะครับ อาจจะไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ลองเปิดใจฟังดู เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มารับชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ X.com นะครับ ที่เป็นโลโก้ใหม่ของ Elon Musk นะครับ แล้วมันจะเป็นการคาบเกี่ยวกับคอนเทนต์เรื่องของเดือนสิงหาคมด้วย จริงๆผมจะทำอย่างนี้แล้วนะครับ คอนเทนต์เนี่ย แต่เผอิญมันมีข่าวนี้เข้ามาก่อน ผมเลยตบรวบยอดนะครับ ของคอนเทนต์อันสองอันนี้เอาไว้นะครับว่าทำไมนะครับเดือนสิงหาคมถึงเป็นแหล่งชุมนุมของเหรียญมีมนะครับ เหรียญมีมจะมีการปรับตัวใหญ่นะครับ ปัจจัยอะไรบ้าง และมีอะไรส่งเสริมบ้างนะครับ แล้วก็มีเหรียญไหนที่จะส่งเสริมบ้าง กลุ่มไหนนะครับ เราจะพูดอะไรก่อนดีอะนะครับ มันเยอะไปหมดเลยในการเชื่อมโยงนะครับ เราต้องพูดอย่างแรกก่อนนั่นก็คือ หลังการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting หรือหลังสัปดาห์นี้ก็จะมีตัวเลขอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เข้ามา สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเหรียญต่างๆเนี่ยก็จะถูก ถูกเขาเรียกว่าบททดสอบใหญ่นะครับ สิ่งที่ทดสอบใหญ่คือเหรียญแม่คือ Bitcoin ของเรา Bitcoin นะครับ เราต้องดูหลักๆนะครับว่าหลังจากนี้ Bitcoin จะไปเท่าไหร่ ในช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมกรกฎาคมนะครับ ผมต้องบอกกรกกรกกรกฎาคมนะ เพราะเดือนนี้กระดอกกระแดกมากเลยสำหรับตลาดคริปโต ฉะนั้น ผมดู Bitcoin เป็นหลัก ส่วนตัวผมอะ่ะ ผมอยากให้ Bitcoin ขึ้นทัก สี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นแปด นะครับ มันจะช่วยทำให้เหรียญเล็กเนี่ย มีสภาพคล่องที่ดีขึ้น เพราะตลอดตั้งแต่ต้นปีมานะครับ Bitcoin เนี่ยชน สามหมื่นหนึ่ง เนี่ยนะครับ จะเข้า สามหมื่นสอง มาสองครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ย อ่า ตอนประมาณสัก สองสาม เดือนที่แล้วเนาะ Bitcoin ชน สามหมื่นหนึ่ง เราก็ถอยลงนะครับ ไปที่ประมาณ สองหมื่นห้า สองหมื่นสี่ แปดร้อย นะครับ เราก็ไม่ได้กลับขึ้นไปอีก ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า เรื่องของ อ่าเพดานหนี้ของฝั่งของอเมริกาละกันนะครับ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Bitcoin เนี่ย มันไปช้าลงนะครับ มันก็เลยมี แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ รวมถึงครั้งนี้นะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีข่าวของ Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ Spot อี ที เอฟ ของ BlackRock Fidelity นะครับ แล้วก็ VanEck ต่างๆ ก็เกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือ ทำให้ Bitcoin มีความกระเตื้องขึ้น และดูเหมือนว่าจะทะลุ สามหมื่นสองพัน ได้ แต่ยังทะลุไม่ได้ต้องรอหลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี ว่าจะไปได้หรือเปล่า ส่วนตัวผม ผมอยากให้ไปเนี่ย ราคาเนี้ยคือ สี่หมื่น นะครับ เพราะเหรียญที่ตามมาจะไปได้ดี ในช่วงกรกฎาคมสิงหานี้ อย่างที่สองนะครับ คือเรื่องของคดีความ ระหว่าง แบรนด์อาร์มสตรอง นะครับ ซี อี โอ ของ Coinbase แล้วก็คุณ แกรี่ เกนเซอร์ ประธานของ เซก หรือ เอ็ก อี ซี กลต.ของสหรัฐอเมริกา จะมีการว่าความกันแต่เราไม่รู้แหละ ว่าเมื่อไหร่ นะครับ เพราะว่าเรื่องของ เอ็กซ์ อาร์ พี แม่งไม่บอกสักอย่าง พอตัดสินเสร็จปุ๊บ ฝั่งไหนชนะ เรารู้เลยทันที เหรียญขึ้นไปแล้ว นะครับ ฉะนั้นส่วนนี้ มันเป็นส่วนของเรื่องของ Ethereum เรื่องของการ staking นะครับ เพราะเขาไม่ยอมให้ รายย่อยทำการ staking นะครับ รายย่อยกับรายขนาดกลางนะ ให้แต่นักลงทุนสถาบันนะครับ กีดกันพวกระดับ Coinbase ลงไปออกนะครับ บอกเฮ้ยคุณ staking ไม่ได้ นะครับ Kraken ก็โดน แล้วก็ Coinbase ก็โดนเหมือนกัน นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การ staking เนี่ยแหละ ไม่สามารถที่จะ staking ได้ นะครับ ก็เลยเป็นปัญหาทำให้ Ethereum หลังจากนั้นราคาก็ตกต่ำแทนที่ Ethereum จะราคาไปแล้ว นะครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ Coinbase อาจจะชนะคดี อย่างที่คุณเคที่วูดบอกนะครับว่าถ้ากรณีที่ Coinbase เนี่ยชนะคดีเนี่ยอาจจะเป็น สัญญาณที่ดีของ ของตลาดคริปโต แล้วก็นวัตกรรมใหม่ที่เกี่ยวกับคริปโต นะครับ ราคาถ้าเกิด ชนะคดีขึ้นมา ราคาของ Ethereum จะพุ่งอย่างแรงเลย นะครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมกำลังรอตรงนี้อยู่ จะจบในเดือนสิงหาหรือไม่นะครับ หรือจะลากยาวไปอีก ฉะนั้นถ้าเกิดเหรียญเล็กๆ จะโดนปั่น นะครับ ก็ต้อง ใช้ Ethereum เนี่ยแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิป ดอท นะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆ ข่าวนี้จะเป็นข่าวทำให้เหรียญ Altcoin เกิดการระเบิด โดยเฉพาะเหรียญของฝั่งทางอเมริกา นะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่สอง ข่าวที่สามนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Dogecoin กับเครือข่ายของ Litecoin ในเดือนสิงหาคมนะครับ Litecoin จะเกิดการ halving เสร็จ และปัญหาของราคาของ Litecoin นะครับ Litecoin จะไม่ไปราคาแบบก้าวกระโดดแรง เขาต้องรอ Bitcoin โดยทั่วไปของสถิติตามปีก่อนหน้านั้นนะครับ คือ Bitcoin halving เท่านั้น Litecoin ถึงจะไปราคาได้ดี ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ โจทย์มันอยู่ที่ว่า Litecoin เนี่ยเกิดการ halving มันจะขุดยากขึ้นโดยเฉพาะเครือข่ายของ Litecoin เนี่ย มันไม่ค่อยได้รับการพัฒนาอะไร มันขุดยากขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วมันจะขุดยากขึ้นไปอีก โอ้ผมมีเครื่องหนึ่งอ่ะขุดแทบตายเลยนะครับ ตาแทบกระเด็นเลย เมื่อก่อนก่อน halving อ่ะ เดือนหนึ่งได้สองครั้งต่อเครื่องนะครับ เดี๋ยวนี้เหลือครั้งเดียวแล้ว แล้วสิ่งที่ตามมาคือ Litecoin จะเกิด gap ระหว่างนักขุดทันทีนะครับ หมายความว่านักขุดจะไม่จะขุดเครือข่ายของ Litecoin น้อยลง ฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่ตามมาคือนักขุดตอนนี้แห่เก็งกำไร Dogecoin นะครับ เพราะว่า Dogecoin เนี่ยเหรียญมันเล็กนะครับ มันแล้วมันเป็นเหตุจูงใจอันหนึ่งที่นักขุดฝั่งของที่ขุด Litecoin เขาเข้ามาขุดกันนะครับ เพื่อจะหวังได้ Dogecoin ถ้า Litecoin จำนวนมันน้อยลงขุดยากขึ้น สิ่งที่ผมคาดว่าตลาดนักขุดเขาต้องทำนั่นคือทำให้ราคาของ Dogecoin ไปในราคาที่น่าขุดนะครับ เพื่อจะทำให้เครือข่ายของ Litecoin มีการขุดมากขึ้น สิ่งที่ตามมาตอนนี้นะครับ ต่อจากเรื่องของ Dogecoin นั่นคือการเปลี่ยนโลโก้ของ Elon Musk นะครับ จาก Bluebird เป็นรูป X นะครับ ทำให้อ่าตอนนี้มีบางกลุ่มนะครับ ปล่อยข่าวมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ็กซ์ อาร์ พี ว่า Elon Musk เนี่ยอาจจะมาใช้เครือข่ายของ เอ็กซ์ อาร์ พี บน Twitter นะครับ เอาแหละข่าวนี้นะครับ มันก็เริ่มแล้วนะ เดือนกรกฎาคมนะครับ เข้าสิงหาก็น่าจะมีอะไรเพิ่มเติม Elon Musk โดยโดยทั่วไปนะครับ เขาต้องการที่จะให้ Twitter เนี่ย rebrand ใหม่นะครับ คนไม่ต้องจำภาพเดิมเป็น Twitter เลยนะครับ จำภาพเป็นคริปโตนะครับ ทำให้มีคนกล่าวเรื่องของ เอ็กซ์ อาร์ พี ว่า Elon Musk จะใช้เครือข่ายของ เอ็กซ์ อาร์ พี ในการทำเว็บ สามจุดศูนย์ หรือเปล่า เพราะ Twitter อันใหม่นะครับ ที่ชื่อ X.com เนี่ย เขาจะมีอ่าองค์ประกอบของคริปโตเนี่ยเกือบหมด นั่นก็คือเว็บ สามจุดศูนย์ Stablecoin นะครับ Metaverse เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็ อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ DeFi เนาะ หลายอย่างเลยทุกอย่างเลยนะครับ เอ ไอ มีหมดเลยนะครับ จะรวมเข้าไปในใน X.com เนี่ยนะครับ แน่นอน แต่สิ่งที่เขาจะต้องเริ่มคือเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะไป Stablecoin ถ้าเกิดท่านได้ดูนะครับ ข้างใต้นะครับ โลโก้ของ X เนี่ย จะมี อ่า เขาเรียกว่าปักหมุดนะครับ แล้วก็เป็นรูปตัว D นะครับ ก็เชื่อเชื่อว่าเหรียญที่ Elon Musk ชื่นชอบจริงๆ ก็คือ Dogecoin นั่นแหละนะครับ ฉะนั้น โดยสององค์ประกอบนี้จะทำให้ Dogecoin ราคาแข็งแกร่งขึ้น ไม่ไปหยุดอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ น่าจะกลับมาโมเมนตัมที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ บางที่ก็มีการกล่าวอย่าง ไมเคิลแวนดีโปเป้นะครับ แล้วคุณอาริมาติเนสเนี่ย เขาบอกว่า Dogecoin เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง ศูนย์จุดแปด ได้ โดยเทียบสถิตินะครับ แล้วก็แนวต้านในแต่ละครั้ง อย่างเช่นเดือนพฤศจิกาที่ Dogecoin อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามแนวต้าน แต่เรื่องของการ หนึ่ง ดอลลาร์ไป ศูนย์จุดแปด ไปได้ไหม ต้องใช้ระยะเวลานะครับ ฉะนั้นเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ เหรียญที่จะเป็นตัวชูโรงก็คือ Dogecoin แต่เรื่องของสัญญาณเครือข่ายมันมีคนกล่าวไว้ ฉะนั้นถ้าตามข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ คนฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็กล่าว เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ แล้วฝั่งของเหรียญมีมล่ะ พอเป็นไปได้ไหมนะครับ ที่จะเป็นฝั่งของเหรียญมีม เอาแหละถ้าเกิดผมพูดทั่วโดยทั่วไป อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ Vitalik Buterin เป็น ซี อี โอ ของ Ethereum ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาสำหรับ Dogecoin Foundation นะครับ ไปดูข่าวย้อนหลังได้ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนเดือนสิงหากรกฎานะครับ Vitalik Buterin ก็เป็นที่ปรึกษาที่สำคัญ แล้วก็มีการกล่าวนะครับว่าถ้าเกิด Elon Musk เนี่ยสามารถที่ทำไอ้ Twitter น่ะเป็นเว็บ สามจุดศูนย์ ได้ แล้วก็เขาเนี่ยจะจ่ายค่าส่วนกลางหรือค่าธรรมเนียมค่าสมัครเนี่ยรายเดือนเนี่ยให้เลยทันทีนะครับ อาจจะเป็นการกล่าวอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเกิดดูจากข่าวนี้ มันต้องมีความใกล้เคียงกับฝั่งของ Ethereum นะครับ เพราะ Ethereum เขาเป็นฝั่งของอเมริกาอยู่แล้ว เอ็กซ์ อาร์ พี เขาไม่ใช่นะครับ เขาเป็น global นะครับ เขาเป็นฝั่งจีนมากกว่าฝั่งอะไรมากกว่านะครับ ฉะนั้นถามว่า Elon Musk เนี่ยจะใช้เครือข่ายของของ เอ็กซ์ แอล เอ็ม หรือ Stellar แล้วก็ Ripple หรือเปล่านะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ผมตอบว่าก็เป็นไปได้ แต่ผมอยากให้น้ำหนักทาง Ethereum มากกว่า ผลได้ผลเสียอยู่ที่ Ethereum ด้วยนะ เพราะว่า Dogecoin มีข่าวกับ Ethereum บ่อยมากๆนะครับ เขาบอกว่าจะมีการเอา Dogecoin เนี่ย เอามาใช้เว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ ประกอบกับ Ethereum ไปตามข่าวได้ปีที่แล้วนะครับ ก็มีการพูดออกมาอย่างนี้ทำให้ผมยังปักใจนะครับ ว่าจะเป็นฝั่งของ Ethereum แล้วอะไรล่ะนะครับ ที่จะเป็นไม้ต่อที่สำคัญ ถ้าข้อมูลมีอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือ Shibarium เพราะ Shibarium มีการกาวนะมาหลายเดือนนะครับ ทั้งการทำธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นของ Puppynet นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวของ Shibarium layer ที่สอง ขั้นตอน Mainnet จะเปิดตัวนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นขั้นตอนที่สมบูรณ์ แต่มันจะทำให้ไอเครือข่ายเนี่ยไปทัดเทียมกับการทำงานของ Ethereum ที่อัปเกรดล่าสุดตอนนี้ได้นะครับ ฉะนั้นเรื่องของความเร็วความจุอะไรพวกนี้ราคาถูกแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า Shibarium เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สำคัญ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นของ Shibarium นะครับ คือตัวของโปรเจกต์ชิบะเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งไปเรื่องของ DeFi เขาเจาะเรื่องของ Metaverse เอ็น เอฟ ที นะครับ GameFi หลักๆมากกว่านะครับ แต่เนื่องจากเขาเนี่ยเป็นเป็นเหรียญที่ใหญ่พอสมควรนะ ฉะนั้นเขาต้องหาพันธมิตรอื่นมาทำเว็บ สามจุดศูนย์ ซึ่งหนึ่งในเหรียญนั้นก็คือ PAWSWAP หรือ PAW นะครับ ที่เป็นรูปตีนหมา เพราะเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ทำเกี่ยวกับเว็บ สามจุดศูนย์ ถ้าเกิดคุณได้ดู Twitter ตอนแรกๆที่มันหลังจากการเปิด Pre-sale ได้เดือนเดียวนะครับ เราเริ่มเข้ากระดานต่างๆ มันก็จะมีเขียนนะครับว่าโปรเจกต์เนี้ยเขามีโปรเจกต์ที่จะร่วมกับ Twitter หนึ่ง แล้วก็ Apple นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ ฉะนั้นตอนนี้พอพอเชน อ่า PawSwap พอเชนมีอะไรบ้างนะครับ เขาจะมีเหรียญพอเชนนะ ก็เป็นเครือข่ายของเขาก็คือทำเรื่องของ เอ็น เอฟ ที PawSwap เนี่ยจะทำเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ โดยเฉพาะนะครับ และไม่รู้เหมือนกันว่า พอทำไปทำมาจะมีส่วนเกี่ยวโยงกับเหรียญชิของชิบะหรือเปล่านะครับ รวมถึง PawSwap อ่ะเป็นอะไรที่ อ่า stable ง่าย ยืดหยุ่นง่ายนะครับ เพราะตอนนี้เขาทำ chain ของตัวเองแล้วเป็น PAW Chain นะครับ เกิดมาจาก Shibarium ใช้ Shibarium เป็น เป็นแม่หลักอยู่แล้ว แล้วก็จะมี บี เอ็น บี Chain นะครับ อี ที เอช Chain Polygon Chain นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ รวมถึงทำเครือข่ายทำ chain ของตัวเองแล้วเรียบร้อย ฉะนั้นถ้าผมพูดว่าเป็นไปได้มากที่สุดคือ PAWSWAP เนี่ยหรือ หรือเหรียญเนี้ยอาจจะขึ้นแรงตอนปลายปีนะนะครับ เพราะมันยังไม่ได้ถูก FOMO ขึ้นมานะครับ แล้วก็มันมีความเกี่ยวข้องกับ Shibarium มีข่าวที่บอกว่ามีความเกี่ยวข้องนะครับ ถึงแม้ตอนแรกออกมาปฏิเสธว่าเอ้ยฉันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหรียญนี้นะครับ แต่ก็ต้องจับตาดูนะครับ เพราะเหรียญนี้กำลังจะผ่านขั้นตอนการตรวจสอบของ CertiK นะครับ แล้วตอนนี้มีแรงซื้อมากพอสมควรเหมือนกัน ต้องจับตาดูเหรียญนี้นะครับ ว่าทิศทางเขาจะเป็นยังไง ส่วนตัวผมเนี่ยเหรียญนี้น่าจะแรงนะครับ แล้วถ้าเกิดพูดตอนนี้ ไอ้โลโก้ X นะครับของ Elon Musk เนี่ย ก็ไม่แน่เหมือนกันที่จะมีตัวเลือกเพิ่มมาอีกตัวนั่นก็คือ PAWSWAP นะครับ เพราะว่าอ่ามันมันยืดหยุ่นได้ง่าย มันเป็น DeFi จริงๆ แล้วก็มันก็เคยมีการเขียนไว้ในเว็บไซต์แบบนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ PAW นะ ฉะนั้นเราก็มีข้อมูลอยู่ประมาณนี้นะครับ ว่าเดือนสิงหาเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เขาจะเริ่มเร่งเหรียญมีมแล้วนะครับ ราคาอาจจะไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นนะครับ แบบบางคนถือชิบะไว้เป็นแสนอะไรอย่างเงี้ย แสนบาทหมื่นบาทนะครับ ถือ Dogecoin ไว้นะครับ แต่มันอาจจะทำให้เหรียญมีมบางตัวเนี่ย มันเกิดการปั่นเกิดขึ้นนะครับ ได้ง่ายก็ต้องดูปัจจัยเรื่องของ Bitcoin กับ Ethereum ก่อน สองอย่างเนี่ย ถ้าสองอย่างเนี่ย clear cut ผมว่าเดือนสิงหาเนี่ย เรื่องของ Shibarium เรื่องของ PAWSWAP เรื่องของอ่า Litecoin กับ Doge เนี่ย มันน่าจะเห็นแล้วก็สำลิดผลได้มากขึ้นนะครับ ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยเรามีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มก็มี PAWSWAP Dogecoin Shiba PEPE นะครับ แล้วก็เหรียญหลายเหรียญเลยนะครับ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และผมก็ฝากกระดาน Bitget นะครับ ใครต้องการที่จะฝากเหรียญมีมนะครับ เหรียญต้นน้ำทำ ดี ซี เอ bot นะครับ แทงขึ้นแทงลงนะครับ มีทั้ง spot มีทั้ง future แล้วก็ อ่ามี เหรียญนะครับ ให้คุณ swap saving นะครับ staking ได้หมดเลยที่เป็นเหรียญต้นน้ำ ซึ่งเหรียญบางเหรียญกระดาน Binance ไม่มี นะครับ เราก็ Bitget เป็นเหรียญที่จัดอันดับอยู่ใน tier สองด้วย หนึ่งใน ยี่สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap นะครับ แล้วก็ใครจะสนับสนุนช่องของเราก็นะครับ ก็ สามารถสมัคร ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมก็จะมีลิงก์การสมัครอยู่นะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่า ลองเปิดใจดูนะครับ เหรียญต้นน้ำกลางน้ำคือ บี จี บี เป็นเหรียญของกระดาน นะครับ ก็สามารถโฮไว้ระยะยาวแล้ว staking Shark Fin นะครับ หรือใช้บริการของ Saving ได้หมดเลยนะครับ ลองใช้ดูนะนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ กระดานนี้ถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองรองจากกระดาน Binance ผมก็ใช้อยู่นะครับ เราก็คุ้มมากๆ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ Mission New Moon VIP อะไรอย่างนี้นะ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน แล้วผมหวังว่า เหรียญมีมนะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับ เหรียญ บี จี บี นะครับ ก็ทำการ staking เหรียญ บี จี บี คือเหรียญกระดานของ Bitazza นะ ซึ่งผมเชื่อว่าการเติบโตเนี่ย เขาจะเติบโตได้เรื่อยๆเลยนะครับ ในช่วง จะเข้าสู่ตลาดกระทิงเนี่ย เป็นช่วงที่น่าสนใจในการทำการ stake เนาะ เพราะเขาคิดการ stake นะครับ อย่างน้อยคุณได้ดอกเบี้ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการกำหนดว่า คุณจะ stake จำนวนของ บี จี บี เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของ withdraw อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะมีเลเวลในการให้คุณ นะครับ ว่าจะมีการเพิ่มอัตราส่วนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเหรียญ บี จี บี เนี่ย ผมว่าไม่พลาดเลยนะ ผมว่าน่าผมน่าจะใส่สักร้อย บี จี บี เข้าไปนะครับ หรือประมาณสักแสน บี จี บี นะนะครับ ในการฝากนะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ น่าสนใจนะในการเติบโตนะครับ แล้วผมก็ทำการ stake เอาไว้นานๆแน่นอนนะครับ เพราะผมเห็นการเติบโตของตลาดกระทิงในอนาคตหลัง halving ปี